โคตรฟินยามเช้านะครับ มาแล้วตัวแรก นี่ข้างทาง นี่ครับจวดจวดสีฟ้า ไปครับ มีครึ่งโลอ่ะตัวเนี้ย ใหญ่มาก ฝากด้วยครับเหยื่อยางค่ายฟินทุกรุ่นทุกแบบ ส่วนสายที่ผมใช้เป็น วี สอง ใจแอนนะ นี่ปลาช่อนเมื่อเช้าสวยเลย จวดจวด ฝากด้วยนะครับ เปลี่ยนหมายนะครับ ตามที่เลาะตามซอยนะครับ ตามตัวต่อไปครับ หาต่อไป นี่ข้างทางตัว จีจี้สีเขียว เต็ม ปากบน แหเก่งเขานะจีจี้ ฝากไว้ด้วยครับเหยื่อยางค่ายฟิน รุ่นทุกแบบนะครับ นี่ข้างทางจริงๆเลย ข้างถนน ใครที่ใช้ วี สอง ใจแอนนะครับสีฟ้า ฝากไว้ด้วยนะครับ โคตรฟินครับผม นะครับผมก็ กลับมา นัดกับน้องชายไว้ เราจะออกเลาะกันต่อนะฮะ นี่กำลังลองเทสหมายข้างทางอยู่
test test เหยื่อครับผม
เป็นหมายแหนนะครับ
ไม่รู้ว่าจะมีตัวกัดไหมครับ รอติดตามผลงานครับผม
ครับ
โคตรฟินครับ โคตรฟินครับ
รอดูครับผม นี่นะครับโดนนะครับไม่กี่ไม้ครับผม ติดหญ้าครับ
มาลงเลยครับ
เอาใจเย็นๆ
มีบูธครับ
สวยครับ
ไซส์สวยครับตัวนี้ แปดแปดครับ
เฮ้เฮ้ครับ
สายมวยครับสายมวย ไซส์สวยครับตัวนี้
เหยื่ออะไรครับเนี่ย
สุดซอยแปดแปดครับผม
สีชมพูนะครับ
สีชมพูครับ กับปลาช่อนข้างทางครับ โคตรฟินครับ
ครับนี่ครับสภาพหมายเป็นข้างทางข้างถนนนะครับเป็น หมายแหน ฝั่งนู้นจะเป็นโรงเรียนนะครับ
เกือบเข้าตาครับตัวนี้ขอจะบกเลย
โอเคครับผมติดตามชมตัวต่อไปครับ
แต่ว่าช่อนไม่เอาอยู่แล้วช่อน
อยู่อยู่
กดไปเลย
อยู่ด้านข้างมีปลาช่อน
ใช่ใช่มีตัวใหญ่นะ ใช่มีไซส์เลยครับ
โดนครับ เนี่ยครับผม
สายโจรสายโจร อะไรวะไอ อะไรวะโลมา โลมาใจน้อยครับสีชมพู
แต้มนี้เท่าไหร่ครับ
แกแต้มที่สองครับวันนี้ มา ปลาค่อยกัดนะครับโอ้โหมีคนยืนมองได้อยู่นู่นไอ้เหี้ย สัตว์ไอ้โคตรฟินครับบอกเขาไอ้เหี้ยเขาบอกแล้ว สงสัยเราต้องเพนแล้วแหละ
โอเคครับผม
เออ นะครับ เดี๋ยวค่ายฟินเดี๋ยว โลมาใจน้อยครับผม บอกเขา
ครับลุยตัวต่อไปครับผม ครับตอนนี้เราก็ย้ายหมายมาที่ ลำห้วยครับ ครับเจอกับนวินครับผม
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อวินครับ
ใช้เหยื่ออะไรวันนี้
ฉลามมีเสียงอะ
นี่ฉลามนะครับ
สีน้ำเงิน
จัดไปครับผม ดูว่าจะได้ตัวเพิ่มไหมครับถ้าไม่ได้ก็คงจะต้องกลับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงกว่าแล้ว โอเคครับผม รอชมครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะกลับแล้วนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ